ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุณพระเครื่องนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนรอคอยนะฮะเปิดสายสดเพื่อจะสอบถามในเรื่องการแขวนพระถูกโฉลกนะเพียงท่านบอกแค่ วันเกิดของท่านแล้วก็อาชีพอะไรนะโทรจากที่ไหนนะเราก็จะนะ ตอบท่านว่าแขวนพระอะไรดีจะแนะนำท่านแล้วส่วน SMS นะฮะ SMS 4221144 เนี่ยส่งเข้ามาได้ถ้าโทรไม่ติดโทร 023470725 ถ้าโทรเข้ามาแล้วรอถือสายรอสักครู่เพราะมีข้อตกลงว่าผมจะต้องตอบ SMS ก่อนนะฮะก็ SMS เมื่อคราวที่แล้วเมื่อวันพุธที่แล้วส่งเข้ามานะก็เขาถามว่าเกิดวันศุกร์นะวันที่ 18 มีนาคม 2526 แฝนพระอะไรดีนะฮะ คุณแฝนพระหลวงพ่อโสธรเนื้องาหรือว่าเนื้อหินแกะนะหรือจะเอาไปเลี่ยมเพชรเลี่ยมทองก็ได้จะถูกโฉลกกับคุณลองไปแขวนดูนะฮะเชื่อเถอะคุณจะดีขึ้น วันพุธนะเกิดวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 08 แขวนพระอะไรดีพระเนื้อว่านฮะถูกโฉลกกับคุณนะคุณไปหาพระราหูนะพระราหูวัดไหนก็ได้ขึ้นคอจะดีกับคุณนะวันพฤหัสรับราชการแขวนพระอะไรดีครับบุญต่อโคราช คุณรับราชการนะคุณไปหาพระเนื้อโลหะนะ คุณแขวนพระหลวงพ่อโตดีนะในเรื่องของการรับราชการคุณไปหาหลวงพ่อโตเนื้อโลหะวัดไหนก็ได้ชื่อว่าหลวงพ่อโตแล้วคุณจะโตในหน้าที่การงานเชื่อนะฮะแขวนแล้วดี เกิดวันอาทิตย์อาชีพขับรถแขวนพระอะไรดีครับ พระเนื้อดินเผาฮะ คุณไปหาพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอยุธยาพิมพ์อะไรก็ได้ถ้าหาของเก่าไม่ได้เอาของใหม่ฮะวัดไหนสร้างก็ได้แต่เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะพิมพ์ขี่ไก่ขี่อะไรก็แล้วแต่นะได้หมดนะถูกโฉลกกับคุณแต่ขอให้เป็นเนื้อดินเผานะ เกิดวันศุกร์ปีขาน วันศุกร์ปีขานคุณไปหาพระเนื้อหินแกะนะผมขอแนะนำให้เป็นพระสังกัจจาย นะคุณไปหาพระสังกัจจายนะเนื้อหินแกะจะถูกโฉลกกับคุณ วันพฤหัส ทำไปรษณีย์หลวงพ่อโตเนื้อชินอยากเปลี่ยนงานโอ้โหนี่เขาบอกมาแบบสรุปนะฮะเขาแฝงหลวงพ่อโตเนื้อชินมั้งฮะแล้วเขาอยากเปลี่ยนงานด้วยทำงานอยู่ไปรษณีย์ คุณไปหาหลวงพ่อโตจะดีนะฮะคนนี้เหมือนกันนะเป็นเนื้อโลหะ นะเนื้อโลหะจะดีกับคุณนะ ถ้าได้พระยอดธง ก็ดีเช่นกันนะเป็นพระแห่งชัยชนะ นะวันจันทร์ วันจันทร์เป็นตำรวจอสแนะนำหน่อยนะฮะวันจันทร์เนี่ยนะฮะ ตำรวจอสเนี่ยคุณไปหาพระ เนื้อชิน หรือเนื้อเหล็กไหลก็ได้ เนื้อชินหรือเนื้อเหล็กไหลก็ได้นะเป็นพระ รอด พระรอดนะ นามเป็นมงคลมากแล้วคุณเป็นตำรวจอสแขวนพระรอดแล้วดีกับตัวคุณนะแต่ขอให้เป็นเนื้อชินหรือเนื้อเหล็กไหล หาไม่ยากหรือเนื้อผสมเหล็กไหลก็ได้ของวัดไหนก็ได้ผมไม่จำกัดนะไม่ต้องระบุว่าให้คุณไปหาวัดนู้นวัดนี้วัดไหนก็ได้คุณหาเจอคุณนิมนต์ขึ้นคอเลยถูกโฉลกกับคุณนะมีสายหรือยังครับถ้ามีสายปล่อยเข้ามาเลยครับนะคุณมานิตครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับรอนานไหมคุณมานิต
ครับไม่นานครับ
รอหน่อยนะพอดีผมต้องตอบ SMS ก่อนโทรจากที่ไหนครับคุณมานิตเนี่ย
101ครับ
101นะคุณมานิตเกิดวันอะไรฮะ
วันที่18ครับวันพฤหัสครับ
วันพฤหัสที่18นะฮะ
พฤศจิกายนครับ
วันพฤหัสนะ
พฤหัส
คุณมีอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋ออาชีพค้าขายครับ
ค้าขายแขวนผ้าอะไรอยู่มั่งฮะ
ก็ มีหลวงพ่อเงินครับ
หลวงพ่อเงินเนื้อ อะไรฮะ
เป็นรูปหล่อครับ
ฮะเป็นอะไรนะ
เป็นเนื้อรูปหล่อ
เนื้อรูปหล่อโลหะใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆเนื้อเนี้ยจะถูกโฉลกกับคุณนะหลวงพ่อเงินเนี่ยดีนะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะฮะ ผมอยากแนะนำให้คุณไปหาพระนารายณ์ทรงครุฑ นะเนื้อโลหะใส่ร่วมด้วย รู้จักพระนารายณ์ทรงครุฑไหมฮะ
ครับ
ของวัดไหนก็ได้ นะของเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรก็ได้ นะไปหามาใส่แล้วคุณจะดีขึ้นนะ
ครับ
แฝนทัก3องค์หาพระอะไรก็ได้ มาใส่อีกองค์หนึ่งปกติคุณแฝนอยู่องค์เดียวใช่ไหมหลวงพ่อเงินน่ะ
ครับ
นะโอเคนะพระนารายณ์ทรงครุฑนะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ฮะก็โทรเข้ามาได้นะฮะบอกวันนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะมันเป็นสิ่งที่นะเขาว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของแบบนี้นะฮะคุณลองปฏิบัติตามคุณอย่า ทดลองหรือลองของนะผมอยากถ้าคุณโทรเข้ามาแล้วเนี่ยคุณลองปฏิบัติตามดูนะแล้วคุณจะดีขึ้นนะผมมั่นใจอย่างนั้นนะฮะเมื่อคุณโทรเข้ามาแล้วเนี่ยสอบถามแล้วนะเป็นสิ่งมงคลที่คุณหาไม่ยากอะฮะ ถ้าสิ่งนั้นหายากสำหรับตัวคุณแล้วคุณหาได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะผมแนะนำไปแล้วเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยไปหานะพระที่ถูกโฉลกกับตัวคุณมาแขวนนะฮะถ้ามีสายก็ปล่อยเข้ามาเลยนะฮะก็คนโทรเข้ามาได้นะฮะ 023470725 023470725 หรือ SMS ก็ได้ 4221144 นะฮะนะคุณเพนนครปฐมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณเพนครับ
ค่ะ
นครปฐมอยู่นครปฐมอยู่แถวไหนครับ
อยู่สามพรานค่ะ
อ๋อเขาบอกข้าวสารขาวสาวสวยสวยไหมฮะ
ค่ะ
สวยด้วย <laughs> โอเคครับเกิดวันอะไรครับเนี่ย
วันพุธค่ะ
วันพุธนะ
อยากจะถามว่าแขวนพระอะไรดี
แฟนผ้าอะไรอยู่ฮะปกติ
ตอนนี้เหรอหลวงปู่ทิม
ปู่ทิมวัดพระขาว
ฮะ
ปู่ทิมที่ไหนฮะวัดพระขาวหรือว่าปู่ทิม
ค่ะ
วัดพระขาว
วัดพระขาวค่ะ
อยุธยานะ
ค่ะ
โอ้ท่านเป็นพระดีมากนะหลวงปู่ทิมเนี่ยท่านมรณภาพแล้ว สังขารท่านเคยไปกราบไหมฮะ
เคยค่ะ
เคยนะมีอาชีพอะไรอยู่ฮะตอนนี้ทำอาชีพอะไร
ค้าขายค่ะ
ค้าขายนะ แฝนพระหลวงปู่ทิมองค์เดียวเหรอ
ก็มีหลวงพ่อบ้านแหลมอีกองค์
พอบันแหลมอีกองค์หนึ่งหลวงปู่ทิมนี่เป็นอะไรรูปเหมือนท่านเหรอฮะ
รูปเหมือน
รูปเหมือนนะ
กลม
เป็นกลมๆเป็นเนื้ออะไรฮะ
เนื้อโลหะ
เนื้อโลหะคุณไปหาเนื้อพระเนื้อว่านนะ มาอีกองค์หนึ่ง ผมแนะนำให้เป็นพระนางพญาเนื้อว่านจะถูกโฉลกกับคุณนะ
ค่ะ
พระนางพญาเนื้อว่านหาไม่ยากอะฮะ
ค่ะ
นะเนื้อผสมว่านก็ได้
ค่ะ
นะใส่ขึ้นคอเลยนะจะใส่องค์เดียวหรือใส่พร้อมกันหมดเลยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับนะฮะก็นี่แหละฮะก็แหมแฝนหลวงปู่ทิมเนี่ยนะอยู่นครถมนะอยุธยานี่พระดีเยอะนะพระดีเยอะนะนครถมก็พระดีเยอะนะฮะจริงๆบางอย่างเนี่ยเขาว่าบางทีใกล้เกลือกินด่างนะโอ้โห ผมบอกตรงๆเนี่ยนะถ้าไล่เรียงกันเนี่ยนครถมเกจิดังเยอะมาก อยุธยาเยอะจริงๆนะก็แต่เขาปฏิปทาดีทั้งนั้นนะรุ่นเก่าๆเนี่ยนะแล้วรุ่นใหม่นี่สืบทอดเลยนะเกจิรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางรูปเนี่ยอายุไม่มากแต่ว่าเก่งนะนี่แหละฮะก็เป็นสิ่งที่ตกทอดมานะครูบาอาจารย์คุณละม่อมชลบุรีสวัสดีครับคุณละม่อมครับ
ค่ะ
โอ้โหเสียงหวานเลยนะคุณละม่อมนะ คุณละม่อมเกิดวันอะไรฮะ
จ้า วันอังคารไอ้วันพฤหัสจ้า
วันพฤหัสวันครูด้วยนะ
ค่ะ
คุณละม่อมมีอาชีพอะไรครับ
ทำงานบริษัทจ้ะ
ทำงานบริษัทแฟนผ้าอะไรอยู่ฮะคุณละม่อม
ยังค่ะตอนนี้ยังไม่ได้แฝนค่ะ
โอ้โหผมอยากถามหน่อยว่าอายุเท่าไหร่ปัจจุบัน บอกได้ไหม
บอกได้ค่ะ
ครับ
62จ้า
โอ้โห ไม่สายเกินไปนะที่จะแขวน62เนี่ยจริงๆแล้วแขวนดีมากเลยนะฮะพระเนี่ยเพราะว่าพอเริ่มอายุขนาดนี้เนี่ยคุณจะสังเกตว่ามีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนอยู่นะโรคนู่นโรคนี่มีเข้ามาคุณไปหาพระเนื้อโลหะ นะฮะพระเนื้อโลหะแล้ว
ค่ะ
ผมอยากแนะนำให้แขวนพระนะ เกี่ยวกับในเรื่องของ การรักษาโรคได้ด้วยพระกริ่ง
อ๋อค่ะ
คุณไปหาพระกริ่งนะฮะ
พระปริงเหรอคะ
พระกริ่งของวัดไหนก็ได้
อ๋อพระกิ่งอ๋อจ้ะ
พระกริ่งนะฮะพระกริ่งของวัดไหนก็ได้ของเกจิอาจารย์รูปไหนก็ได้ชลบุรีนี่ก็รู้สึกจะเกจิเยอะนะ
จ้า
หรือจะไปเลยไปหน่อยระยองนะไปหาหลวงปู่ทิมละหารไร่ก็ได้ นะฮะวัตถุมงคลแต่ว่าแพงมากนะวัตถุมงคลของท่านนะแต่ไปหาพระกริ่งเกจิองค์ไหนก็ได้นะที่คุณชอบแล้วคุณศรัทธาเนี่ยคุณไปนิมนต์เอาขึ้นคอเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะเอาเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากพระกริ่งนี่มีหลายขนาดเดี๋ยวใหญ่ไปแล้วคุณจะรำคาญเพราะว่าห้อยแล้วจะหนัก
จ้า
นะ แต่ไปหาพระกริ่งล่ะจะดีกับตัวคุณนะ
ค่ะ
โอเคนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้โหเสียงใสไม่น่าถึง62นะเสียงอะ เสียงผมฟังดูเนี่ยเสียงอย่างนี้เนี่ยน่าจะสักประมาณ50กว่าเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้วัดกันไม่ได้นะเขาบอกว่านะหน้าตาคนหรือว่านะเสียงวัดอายุไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ฮะบางคนเนี่ยเสียงใสเหมือนเด็กเลยนะอายุ60กว่าเนี่ยนะก็มีนะ แขวนพระเนี่ยนะเป็นสิ่งมงคลดีๆนะผมอยากให้ท่านแขวนนะท่านจะอายุขนาดไหน นะไม่ช้าเกินไปที่จะแขวนพระแขวนวัตถุมงคลติดตัวผู้หญิงเนี่ยบางทีมีข้อจำกัดในการแขวนพระเพราะบางทีสรีระไม่ได้ฮะสรีระไม่ได้ก็แขวนพระใหญ่ๆก็ลำบากจะแขวนแบบโอ้โหเต็มคอก็ลำบากนะก็แขวนก็อย่างดีก็องค์เดียวนะหรือ2องค์3องค์นะพอขนาดนั้นแต่บางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องแขวนฮะแค่พกใส่ในกระเป๋าก็เป็นสิริมงคลแล้วพระก็พกใส่กระเป๋าได้ฮะ นะ ช่วยได้นะฮะสำหรับเรื่องพระนะฮะโทรมาจากขอนแก่นสวัสดีครับ สวัสดีครับขอนแก่นครับ สายหลุดหรือเปล่าเอ่ย นะขอนแก่นน่าจะหลุดนะฮะโทรเข้ามาใหม่นะฮะ023470725 023470725จันทบุรีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เกิดวันอะไรครับเนี่ย
เกิดวันจันทร์ครับ
วันจันทร์ผมยังไม่รู้จักชื่อเลย
ชื่อพจรลักษณ์ครับ
พัชรวัฒน์
ครับ
อ๋อครับแหมชื่อเรียกยากนะชื่อยาวนิดนึงด้วย
ครับ
แฝนผ้าอะไรอยู่ฮะปกติเนี่ย
แขวน สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ
สมเด็จโอ้โหนี่ดีมากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ย สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ย โอ้โหสมควรแขวนมากคุณทำอาชีพอะไรอยู่ฮะผมอยากรู้อาชีพหน่อย
ทำเกษตรกับก่อสร้างนะครับ
เกษตรกับก่อสร้างโอ้ไปด้วยกันได้เหรอ
ครับ
<laughs> มันคนละแนวเลยนะเกษตรกับก่อสร้างเนี่ย
ครับ
คุณนี่เก่งนะทำได้แบบมันคนละแนวก็ยังทำกันได้ พระเนี่ยจริงๆเนี่ยนะฮะผมอยากแนะนำให้คุณเนี่ยเป็นพระเนื้อชินนะ
ครับครับ
คุณไปหาพระเนื้อชินแขวน ผมอยากให้คุณแขวนพระยอดธงเพราะคุณทำงานหลายอย่าง
ครับ
แล้วคุณแขวนสม เกี่ยวกับ เจ้าพ่อตากสินใช่ไหมฮะ
ครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะ
อ๋อครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านได้นะบูชาพระยอดธงนะก่อนออกศึกนะ ฉะนั้นคุณต้องหาพระยอดธงมาใส่ไว้ที่คอ
อ๋อครับครับ
นะหาให้ได้ของที่ไหนก็ได้คุณไปหาให้ได้หาไม่ยาก
ครับ ครับ
นะถ้าไม่ได้เนื้อชินจริงๆเนี่ย คุณก็ไปหาเนื้อที่เป็นเนื้อโลหะแต่ขอให้เก่าหน่อย
อ๋อครับครับ
นะ แท้ไม่แท้นี่ไม่เป็นปัญหานะ คุณไม่ต้องไปหาว่าโอ้พระยอดธงจะต้องแท้ถ้าไม่แท้ คุณก็ไปเข้าวิธีปลุกเสกเลยเป็นพระยอดธงอ่ะแต่เนื้อเก่าเข้าใจนะฮะ
ครับ ที่บ้านมียอดธงอยู่เหมือนกันนะครับ
เหรอเนื้อเก่าไหม
ก็ไม่เก่ามากแล้วครับ
โอ้ไปหาเนื้อเก่าๆหน่อยเนื้อโบราณเก่าๆหน่อยดูถ้ามันเก่าๆเนี่ยถ้าไม่รู้ที่อยู่ไหนอะไรคุณก็เข้าพิธีเสกเลยมีพิธีปลุกเสกที่ไหนคุณเอาตัวคุณเข้าไปนั่นแหละใส่เลยแล้วก็เสกเข้าไปในพิธีน่ะ แล้วคุณจะดีขึ้นนะ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ฮะก็นะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับนะพระยอดธงโฉลกดีมากเลยนะฮะแล้วคุณทำอาชีพอย่างเนี้ยคุณลองแฝนดูนะไปหาเลยนะพระยอดธงพระแห่งชัยชนะนะผมอยากแนะนำให้คุณนะมีไว้นะคนที่จะโทรเข้ามาสอบถามก็โทรเข้ามาได้นะเตรียมบอกเขาว่าคุณเกิดวันอะไรนะอาชีพอะไรเดี๋ยวผมถามเองนะคุณอดิศักดิ์ชลบุรีสวัสดีครับ
ครับ
คุณอดิศักดิ์
วันอังคารครับ
โอ้ยังไม่ถามเลยนะบอกเลยนะคุณอดิศักดิ์เกิดวันอังคารอาชีพของคุณทำอะไรครับ
ครับ อ๋อเป็นรับจ้างหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอ้ยราชการครับลูกจ้างราชการครับ
ลูกจ้างราชการนะคุณแฝนพระอะไรอยู่ ปกติเนี่ยฮะ
ตอนนี้หลวงพ่อโสธรครับ
หลวงพ่อโสธรเนื้ออะไรฮะ
เนื้อเงินครับ
เนื้อเงินนะ คุณไปหาพระเนื้อผง คุณใส่หลวงพ่อโสธรองค์เดียวใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
หาพระเนื้อผงมานะพระเนื้อผงผมอยากให้เป็นพระปิดตาเนื้อผง นะปิด
พระปิดตาเนื้อผง
ใช่วัดไหนก็ได้ไม่จำกัดนะแล้วถ้าให้พิเศษหน่อยผมอยากให้คุณเนี่ยหาผ้ายันสักผืนหนึ่งมาพกติดตัวด้วย คุณอาจจะพิเศษกับคนอื่นนิดนึง นะ
อ๋อ
ผ้ายันอะไรก็ได้ เล็กๆคุณมาพับแล้วก็ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าสตางค์ใส่กระเป๋าเสื้อหรืออะไรก็ได้ติดตัวแล้วคุณจะดีขึ้นนะ
ครับผม
โอเคนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่แหละฮะ ท่านผู้ชมติดตามรายการอย่างนี้ได้นะมีหลายคนเนี่ยนะ จากแฟนที่ดูผ่านๆแล้วก็กลับมาเป็นแฟนประจำตอนนี้แฟนประจำของรายการหนาแน่นมากก็ต้องขอขอบคุณนะฮะขอบคุณแฟนรายการทุกท่านซึ่งท่านก็ถามแล้วท่านก็ยังดูติดต่ออย่างต่อเนื่องเพราะเรามีข้อมูลต่างๆให้ท่านได้ชมในรายการของเรารายการคุณพระเครื่องนะดำเนินรายการโดยผมอนุชา ทรงศิริทุกวันพุธเวลาดีๆอย่างนี้วันนี้เวลาหมดนะฮะเวลาหมดนะต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ